ฮงมากเลยนะ
น้องน้องเต้น้องเต้มาอีกคนตากล้องอีกคนนะฮะ
เฮงมากเลยอันนี้เฮง
ที่นี่ทีมงานหลากหลายสิบกว่าชีวิต
เออไม่น่าเชื่อปกติตีสามนี่มันเป็นหลักหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทีมงานที่นี่จะไม่หลับไม่นอน
โอ้โห คนที่นี่เกือบร้อยคน
24 ชั่วโมง อ่ะน้องก้อยครับ น้องก้อยนะครับ
อ๋อ
น้องก้อย
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวสงสัยผมต้องแจกทั้งหมดอ่ะสิบกว่าคน
ก็ได้นะผมก็ว่างั้นนะฮะ
ได้ทุกคนได้ทุกคน
SMS ด้วยนะครับอ่ะน้องก้อยมารับเลยนะครับ
อ๋อ
น้องก้อย
นี่ก็บอกติดตามรายการอาจารย์ทุกวันนะคะ ขอบคุณมากคร
น้องก้อยครับ
ับ น้องก้อยเดี๋ยวไปห้อยเลย อันอันนี้น่าจะมีสร้อยทองอีกสักหน่อยนะก็จะดีเลย นานๆเจอเพื่อนทีอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
คุณ
นะฮะ
ก็ต้องขอขอบคุณ
ธีรพงศ์เป็นไงบ้างคะคุณธีรพงศ์
คุณนิพงศ์อยู่หรือเปล่า
กลับไปแล้ว
อ๋อไปข้างหลังแล้วใช่ไหมคะ
กลับไปแล้ว กลับไปแล้วเอาเปลี่ยน้สายอื่นบ้างได้ไหม
ไปแล ว
ได้ยินดีครับ
แล้วจะมีอะไรให้อีกสายไหม
ก็ 02 นะครับ มีครับ 02 นะครับ 9423319 นะครับ โทรเข้ามาร่วมรายการกับเราสดๆ นะครับ
โอ้ยมีชมด้วยขอบคุณมาก
ผมให้หนังสือไหม
อ่า คุณวินแจกบ้าง
ค่ะ
อ่าผมแจกหนังสือแก้ได้ไออดนะครับ ผมแจกหนังสือแก้ได้ไออดเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กนะฮะ
เป็นพ็อกเก็ตบุ๊ก
เสียงสุดยอดทุกคนเลยครับขอให้ทุกคนจงมีความสุขขอบคุณค่ะ
จะได้มีกำลังใจให้กับทุกๆคนในการสู้ชีวิตนะครับ ขอบคุณมากครับอ่ะโทรมาเลยฮะ
นี่เขาเขาบอกว่าสุดยอดทุกคนบอกอืม
โทรเข้ามาได้นะครับ เสียงสุดยอดทุกคนเลย
ไปดูนะไปช่วยดูหน่อย
ขอให้มีความสุข
<laughs> ไปช่วยดูหน่อย ไม่ใช่บัตรจะเต็มแล้ว อันนี้พูดเรื่องจริง ๆ ไปดูตั๋วไทยทิคเก็ตในขณะอาจารย์ก็จะจองแถวหน้าไม่มีนะ เต็มแล้วนะครับ แถวที่สองมีไหมเต็มแล้ว และแถวที่สามล่ะ มีค่ะ แต่เหลือสี่ที่นั่งนี่อาจารย์ไปซื้อมาแล้วสี่ที่นั่ง เพราะฉะนั้นอย่าได้แคร์นะครับ อย่าได้แคร์รีบไปซื้อที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เลยครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้เท่ากับคุณได้ช่วยโอกาสคนอื่นด้วย
อาสายโทรศัพท์เข้ามานะครับนมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับเนติครับ
คุณเนตินะครับอ่า คุณเนติ วันนี้มีธรรมะอะไรดีๆมาฝากครับ
สวัสดีครับพี่วินครับสวัสดีครับพี่ไก่ครับ
อ๋อพี่ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่คนครับ
ดีครับสวัสดีครับ คิดว่าพักคนเดียวอารมณ์เสีย
ครับ
คุณเนติวันนี้มีธรรมะดีๆอะไรมาฝากก่อนที่จะสนทนากับแขกรับเชิญของดรไมล์
อืมวันนี้ไม่มีอะครับ
อ๋อวันนี้ไม่มีวันนี้ตั้งใจกะจะดูโชว์พิเศษเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ายินดีอาจจะให้คุยกับพี่วินหน่อย พี่วินวีระชัย แล้วก็พี่อีทสุนทรีจบสมัย แล้วก็ครูไก่นะครับอ่าคุณเนติช่วยผมสัมภาษณ์หน่อยครับ
เอ่อ
โอเคครับเลิกเถอะไปเถอะ
คอนเสิร์ต
อ่าเสียงดังเสียงดังเพิ่มเพิ่มเสียงนิดนึง
ถ้าทางจะง่วงแล้ว
พี่วินอ่าซ้อมคอนเสิร์ตนี้มานานหรือยังครับ
ซ้อมคอนเสิร์ต
ก็ซ้อมตอนนี้ซ้อมหนักอะฮะก็คือปกติเราจะซ้อมกันตลอดเวลา คือปกติแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยจะแสดงโชว์กันประจำอยู่แล้วนะครับนี้ครั้งเนี้ยเป็นครั้งพิเศษมันก็เลยมีการซ้อมหนักกันมากๆซ้อมตลอดฮะซ้อมตลอดซ้อมตลอด เรียกว่าถ้าไปชมคอนเสิร์ตนี้เหมือนคุณได้ดูชมคอนเสิร์ตต่างประเทศเลยครับ
ครับผมแล้วพี่วินอ่าแบ่งเวลายังไงบ้างครับผมในการพักผ่อนนะครับ
อ๋อเอ่อเอ่อเป็นคนนอนคืออย่างนี้ ผมอาจจะเป็นคนนอนน้อยนะอาจารย์ แต่ว่าเป็นคนที่นอนน้อยแต่นอนเต็มที่ คือหมายความว่าใช้เวลาที่เต็มที่ให้ให้ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ เอ่อเราก็ได้จากการสวดมนต์ภาวนานะครับ เห็นเป็นคนสนุกสนานร่าเริง เป็นคนพูดจาโผงผางอะไรอย่างเงี้ยแต่จริง ๆ แล้วเป็นคนที่ปฏิบัติปฏิบัติธรรมอยู่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่เป็นกิจวัตรประจำวัน
สวดมนต์
แล้วก็จะเป็นคนที่ใส่บาตรทำบุญตลอดเวลา ก็เป็นสิบปีแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งทำนะฮะแล้วก็คิดดีทำดีก็จะได้ดี อันนี้เป็นคติพจน์ผมเลย แล้วก็เวลาทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะฉะนั้นจะแบ่งเวลาตลอดเวลาอย่างเช้ามาเนี่ยเอ่อผมก็ทำบุญสวดมนต์เสร็จแล้วก็ทานอาหารเช้า ทานอาหารเช้าเสร็จปั๊บก็เอ่อออกกำลังกาย จะออกกำลังกายตอน 10โมงเช้าวันละครึ่งชั่วโมงโชคดีหน่อยว่าบ้านกับสถานที่ออกกำลังกายมันใกล้ หลังจากนั้นหลังจากเที่ยงไปแล้วเนี่ยก็จะทำงานส่วนตัวละแล้วก็จบเมื่อไหร่ก็นอนเมื่อนั้นนะฮะจะเป็นแบบนี้ครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ดรไมค์ได้เคยนำเสนอกับญาติธรรมว่าคนเรานั้นอย่าประมาทในการใช้ชีวิต เรายังมีบางทีเราใช้สังขารทุกวันทำงานทุกวันบางคนขยันจริงๆครับคุณวินแต่ไม่เคยให้โอกาสดีๆกับชีวิต
อืม
ไม่เคยได้ไปออกกำลังกายบ้าง ไปพักผ่อนหย่อนใจ เช่นดูหนังฟังเพลงบ้าง ไม่เคยพาครอบครัวไปดูหนังพร้อมกัน ไม่เคยไปดูคอนเสิร์ตเลยในชีวิตอย่างผมเนี่ยระยะหลังนะครับ
อืม
ไม่มีเคยไปดูคอนเสิร์ตใดเลย ไม่ว่าจะเป็นศิลปินองค์คนใดนะครับแม้กระทั่งผมได้รับบัตร complimentary มาผมไม่เคยไปนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับเป็นการไม่เจอหนึ่งไม่เจอเพื่อนเก่า และก็ไม่เจอมิตรสหายเก่ามานานสองได้ร่วมทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าวัดนี้นั้นเป็นวัดที่ทำจริง แล้วก็
ช่วยจริง
แล้วเงินใช้เยอะมากนะครับ
ค่ะใช่
ใช่ครับ
เราจะเห็น
นี่ชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะเซ็นให้คุณ
คุณเนตินะครับ
คุณเนติใช่ไหมเดี๋ยวเซ็นให้นะ
ครับ
คุณเนติถามถามพี่อีทสัมภาษณ์พี่อีทต่อเลยครับ
ครับแล้วก็ไปอ่านนะ
ครับผมแล้วพี่อีทอ่าก่อนหน้านี้พี่อีทหายหน้าไปทำอะไรมาบ้างครับ
จริงๆแล้วไม่ได้หายไปไหนนะคะก็ร้องเพลงตลอด
ครับ
อืม
อ๋อครับ
แต่ว่าจะร้องตามโรงแรมต่างๆ
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่าบางทีเขาไม่ได้โฆษณา
อ๋อ
แฟนเพลงก็อาจจะไม่ทราบว่าร้องที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อครับ
แต่จริง ๆ แล้วก็ร้องเพลงมาตลอดไม่เคยหยุดเลยนะคะ
อืม
อ๋อครับผม
คุณเนติเคยชอบฟังเพลงจีนไหมของเติ้งลี่จิน
ค่ะ
เอ่อยังไม่เคยฟังครับ
อ่าต้องเดี๋ยววันหลังจะมีสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะต้องเชิญพี่อีทมาร้องเป็นเงาเสียงของเติ้งลี่จิน ถ้าจะจัดกิจกรรมการกุศลขึ้นมานะคงจะได้มีโอกาสนะครับอ่าส่วนคุณเนติครับ
ครับ ครับ
ยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ครูไก่นั่นเองนะศิลปินที่เป็นเงาเสียงของวินนี่ฮูสตันเมืองไทยนะครับ
ครับ
อ่าสัมภาษณ์เลยครับ
เอ่อสวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงพี่ไก่ฟังแล้วเพราะมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเหมือนฟังอาดิสนีย์ของแท้นะครับ
มือ
เฮ้ ย
บอกแล้วของจริง
นี่นะ อันนี้อันนี้ขอยกขอขอเสริมนิดนึงนะ ผู้บริหารบริษัทหนึ่งนะ
ครับ
ซึ่งบริษัทใหญ่มากเลย เขาบอกว่าพอเขาฟังครูไก่ร้อง โอ้โหร้องดีกว่าต้นตำรับอีก เดี๋ยวต้องไปฟังเองอ่ะ เพราะว่าคือฟังแบบนี้กับไปฟังกับในคอนเสิร์ตไม่เหมือนกันนะ
ที่มีวงดนตรีสด
มันเป็นวงดนตรีมันมีเครื่อง sound เสียง system ที่มันแบบว่ามันมัน perfect อ่ะ
บิวบิว
perfect perfect มาก
จะมีศิลปินทั้งสามคนหรือว่าศิลปินเอ่อทุกคนเนี่ยจะมีเดินลงมาไหมฮะ
เดินลงมา
เดินลงมาแถวที่สาม
เอาไม่บอกไม่บอก
ๆอ๋อ
ไม่บอก ไม่บอก ไม่บอก
ต้องเดินไปหาที่สามเลยเหรอ
เขาเดินลงมาเออแถวที่สาม
อ่ามีมีพวงมาลงพวงมาลัยไหม
เพราะว่าผมผมไปที่งานผมจะบอกว่าเอ่อคนขายนะครับเขาก็พูดจาดีมากเลยเขาก็บอกว่าเอ่อต้องการบัตรตรงไหนเขาเขาเขาพูดบอกว่าน้องเลยนะเขาเรียกผมว่าน้อง
โอ้โห
อ่า
ผมก็เลยตกใจ ผมก็เลยหันกลับมาพูดกับทีมงานบอกโอ้สงสัยวันนี้โชคดีมาก
หน้าอ่อน
คุณ
หน้าอ่อน
คือเขาถ้าเขาเราเรียกเราว่าลุงหรือว่า
คุณเนติหัวเราะอยู่
เรียกว่าน้าที่ผมคงแบบโอ้โหสงสัยเขาคิดว่าคงเราคงไม่ไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตนี้ ผมคิดว่าเรามาซื้อตั๋วศูนย์ธราพรปรากฏเขาเรียกว่าน้อง น้องเอาที่นั่งตรงไหน
อ๋อ
ผม
อ๋อดีใจ
ดีใจ
คือยิ้มยิ้มยิ้มในใจว่าเอาแสดงว่าใช้ได้
เออใช้ได้
ผมก็เลยบอกว่าขอแถวแรกเขาบอกว่าแถวแรกเต็ม
ฮะ
เขาบอกไม่เป็นไรครับ ขอแถวที่สองเต็ม ผมก็เลยบอกแถวที่สามนะครับเขาบอกว่าก็เกือบจะเต็มแล้ว ผมบอกว่าผมขอสี่ที่เขาบอกว่าเอาตรงนี้เลย ผมบอกว่าที่ตรงไหนที่ศิลปินจะมองเห็นผมได้เด่นที่สุดเพราะผมเป็นเพื่อนกับศิลปินไม่เจอกันแปดปี
น่ารักมาก
เขาเลยบอกว่าเอามุมนี้แหละ ถ้าศิลปินเดินมาจะต้องเจอแน่ๆ
เออ
นะครับ ถ้าผมจะดักคล้องมาลัยก็ตรงนี้เลย
เอ๊ะแบบนี้เราก็ต้องเปลี่ยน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 สคริปต์เลยเออเราจะต้องเดินมาแถวที่สามสิอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เมาส์นะ
โอ้ต้องสคริปต์เออต้องเดินลงมา เดินลงมา
เออ
คอนเสิร์ตเราคือจริงๆ ผมก็มีแฟนคลับผมอะนะ
เพราะเตรียมเพราะเตรียมไว้แล้วนะฮะจะให้ให้ทีมงานที่ร้อยมาลัยไว้เลย
โอ้
จัดไป จัดไป จัดไป
ฮะ
จัดไป
แต่ถ้าร้อยแล้วไม่เดินมา ผมจะเฟี้ยงมาลัยขึ้นไปนะผมจะโยนมาลัย
อ่ะเดินมาแน่นอนนะ
อ่า
เงินอยู่ตรงไหนนะเราไปตรงนั้นนะฮะ เราบอกกัน
อ่าคุณเนติขอบคุณมากเลยว่า
อ่ะเดี๋ยวเอาหนังสือไปนะครับ อ่านให้สนุกนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับคุณเนติครับ
แล้วอย่าลืมไปซื้อตั๋วด้วยนะ
ขอให้อ่าขอให้พี่วินพี่อีทแล้วก็พี่ไก่อ่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับ
ค่ะเช่นกันนะคะ
มากค่ะ
ครับ
นมัสการ
อ่ะ
คุณเนติอย่าลืมไปซื้อบัตรด้วยนะ
เอาไปแล้ว
มีเก้าร้อย
พันสองร้อยพันห้าร้อยแล้วก็
นะครับพันสองพันห้า
VIP สองพันก็จะซื้อราคาอะไรก็ได้
สองพัน
ไม่สำคัญหรอกสำคัญอยู่ตรงที่ว่าคุณจะ
ยินดี
ขอให้มาดูเถอะ
ไปหรือเปล่าเอ อเท่านั้นแหละ
ยังไงก็มีส่วนร่วมทำบุญด้วย
ครับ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 
ใช่ครับ นะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยอยากจะคุยถึงเรื่องของการรักษาสุขภาพ เพราะว่าคือยิ่งมีอาชีพนะครับที่บางทีการนอนไม่เป็นเวลาอย่างพี่อีทอย่างเงี้ยอย่างคุณวินอย่างครูไก่อย่างเงี้ยนะครับ อย่างพวกเราที่นั่งทำงานกันอยู่ เชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวนี้สุขภาพร่างกายเราต้องหมั่นดูแล <coughs> นะครับ อย่างอย่างพอพูดสุขภาพคุณวินไอไอนี่คือ
ใช่ไม่ผมแปลกใจอยู่อย่างท่านผู้ชม ดรไมล์เนี่ย นอนน้อยมาก แต่หน้าตาดรไมล์ก็ยังใสอยู่อันนี้เรื่องจริงนะ
ยังใส ใสปิ๊ง
ซึ่งกี่ปีกี่ปีก่อนที่เราจะไม่ได้เจอกัน 8 ปีเนี่ยดรไมล์เขาก็เป็นคนที่ฝึกสมาธิมาตั้งแต่ก่อน 8 ปีนะ เท่าที่ผมผมเจอคือจริง ๆคบกันมานี่ไม่ต่ำกว่า 15 ปีแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะเห็นเขาปฏิบัติแล้วคือเขาเป็นคนที่แบบว่านอนน้อยอยู่แล้ว แต่เวลาเขาสมาธิแป๊บเดียวเขาสดชื่นมาก คือเราเห็นตรงนี้มานานแล้วทุกวันนี้ก็ยังนอนน้อยผมถามบอกว่าดรไมค์ดรไมค์จัดรายการอะไรทุกวัน
อืม
สามผมผมจะนอนวันหนึ่งสามถึงสี่ชั่วโมง แล้วก็จะตื่นตื่นจะตรงเวลาเหมือนพี่ที่บอกเขาเรียกการการสั่งจิตใต้สำนึกเราไว้
อืม อืม
เช่นเราไม่ต้องไปตั้งนาฬิกาปลุก เราบอกไว้ในจิตเราว่าเราต้องตื่นแปดโมงนะ
อืม
แล้วพอถึงแปดโมงปุ๊บจิตจะเป็นอะไรที่ทำงานกันแบบว่าอัตโนมัติเลยนะครับเป็นนกลไกที่
อืม
เอ่อพอแปดโมงปุ๊บตรงเป้งเลยอย่างเงี้ยนะฮะจะเป็นอย่างนี้เป็นตลอด
อืม
นะครับเอามีสายโทรศัพท์เข้ามานะครับ
ครับ
นมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ จากจังหวัดไหนเอ่ยประจวบคีรีขันธ์
โอ้
คุณบอยนะ
ใช่ครับ
คุณบอยเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ประจวบฝนตกไหม
อ่าตกครับใช่ครับ
ตกนะ แต่สัญญาณภาพและเสียงยังอยู่นะครับ
ครับใช่ครับ
คุณบอยผมฟังจากเสียงคงอายุเท่าไหร่ครับ
ตัว
ประมาณ
สามสิบสองครับ
สามสิบสองนะครับสามสิบสองก็
ครับ
เอ่อรู้จักเพลงในยุคแปดศูนย์ไหม
อ่า
ปีแปดศูนย์รู้สึกจะมีเพลงดัง ๆ เพลงไทยอะไรฮะตอนนั้นในฐานะคุณบิน
ยังนึกไม่ออกเลยครับตัวเพลง
นึกไม่ออกเขายังนึกไม่ออกแล้วผมจะนึกออกได้ไงล่ะครับ
ไม่ออกอ๋อ ปีแปดศูนย์น่าจะ น่าจะคุณนันทิดาแก้วบัวสาย น่าจะ
อ่า
อ๋อรู้จักครับรู้จัก
คุณ
ได้ค่ะก็ค่ะค่ะ
คุณมาริวัน นะคุณแหวนทิติมา
แหวนอะไรอย่างเงี้ย
ครับรู้จักครับ
ค่ะได้ได้
ฮะแต่ถ้าจริง ๆ แล้วยุคนั้นถ้าคุณบอกว่าสามสิบสองเนี่ย น่าจะรู้จักเฮ้ยหล่อเหมือนกันนะเนี่ยเราเลย <laughs> หลงตัวเอง <laughs> ไม่ดึก ๆ แล้วมันก็คุยอะไรมันฮาๆมั่งนะฮะดรเปลี่ยนคอนเซปต์ไงวันนี้ไงใช่ไหมโอเค
ครับดีครับผมชอบครับ ครับ
ลืมละอะไรนะ
คุณบอยว่าไงนะครับ
ดีครับ
คุณ
คุณบอย
อาจารย์
บอย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
พูดสนุกดีฮะ
อะฮะ
ฮะ
อาจารย์ครับขบวนขอขอถามปัญหานะครับ
อายินดีอะสอบถามมาได้ครับ
เออขอถามเรื่องความรักได้ไหมครับ
สอบถามว่าไงนะครับ
เอ่อความรักแล้วครับ
ความรักนะ
ใช่ครับ
อ่าความรักว่าไงคุณบอย
เอ่อไม่ใช่ คือผมอยากจะรู้ว่า ผมจะมีเอ่อมีแฟนไหมครับหรือว่าวันนี้
อ๋อ คุณบอย ถ้าวันนี้จะดูไพ่ยิปซีคุณบอยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ วันนี้วันนี้อาจารย์ขอวันหนึ่งขออนุญาตวันหนึ่งแฟนคลับจะเยอะมากตอนนี้กำลังบางคนตีอกชกตัวแล้ว
ครับผม
อื
อุตส่าห์โทรไงก็
ม
โอ้โหเพราะว่าโทรหาอาจารย์ยากมากเลยครับเนี่ย
ไม่ติดโทรติดแล้วอยากจะ ครับ
ติดยากมากเลย
หมุนยากมากเลยนะครับ คุณบอยครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณบอยเอ่อพรุ่งนี้นะจริงคุณบอยดูรายการทุกวันหรือเปล่าครับ
ก็ทุกวันครับ
ทุกวันนะพรุ่งนี้นะ ผมจะเอ่อขึ้นชื่อคุณบอยไว้นะครับ แล้วก็คุณบอยโทรมาใหม่พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งเพราะวันนี้อาจารย์นะครับ เนื่องจากว่าสองชั่วโมงนี้จะมอบให้เป็นการกุศลให้กับบรรดาเอ่อคุณวินวีรชัย และก็เอ่อพี่อีทสุนทรีจบสมัยครูไก่นะครับ คุณเอ่อครูอัญชุรีบัวแก้วนะครับ แล้วก็เอ่อทีมงานนะครับ เพื่อในร่วมทำบุญ ตอนนี้คือที่พูดพูดกันทุกวันนี้นะฮะตรงนี้สองชั่วโมงนี้เพื่อที่จะเชิญชวนญาติธรรมไปร่วมกันชมคอนเสิร์ตและก็ทำบุญด้วย เพื่อวัดพระบาทน้ำพุในในครั้งนี้ด้วย จริงๆ ถ้าคุณบอยอยู่ไม่ไกลนะแต่ถ้าวันเสาร์คุณว่างนะก็อยากจะเอ่อเชิญมาร่วมงานด้วยนะเสาร์ที่
นะ
25 กันยายน คุณบอยปกติได้เข้ากรุงเทพบ่อยไหมครับ
มันไม่ค่อยได้เข้าครับ
อืมไม่ค่อยได้เข้านะ
จะไม่เป็นไรส่งแรงใจ
ส่งแรงใจมานะ คุณบอยนะ
ใจ ใจ
ครับขอบคุณครับผม
พรุ่งนี้อย่าลืมโทรเข้ามานะครับ
อาจารย์สัญญาจะให้ผมติดนะฮะโทรติดนะ
ได้ได้จะ
จะให้ติด
ให้ติดนะ จะให้ติด
ให้
โอ้
โอเคครับผมครับ
ขอบ